ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 ในเดือนนี้จะเกิด ปรากฏการณ์ บนท้องฟ้านั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคา หรือว่าเรียกว่าจุดดับ ของดวงชะตาหรือของดวงดาว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ ลูกศิษย์ลูกหา FC ทุกท่านได้รับชมต่างหากแต่อันนี้เราบอกแจ้งไว้ก่อนแต่ในเดือนนี้เนี่ย มีดวงดาวพระพุธ โคจรถอยหลัง ข้ามไปอีกราศีหนึ่ง ดาวอาทิตย์เดินหน้าแล้วก็ดาวพระเกตเดินย้ายราศีมีอยู่3ราศีที่ โคจรย้ายแต่ในขณะเดียวกัน นอกจากดาวพระพุธที่เดินถอยหลังพักราศีหรือเดินเสียหายแล้วดาวพระศุกร์ช่วงกลางเดือนก็เริ่มพักมนเสิร์ตเริ่มเดินโคจรถอยหลังเหมือนกันแล้วเดี๋ยวก็มีการมนขึ้นดังนั้นดาวศุกร์ก็สวิงแต่ไม่ย้ายราศี เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่ามีดาวอะไรมั่งนะครับเริ่มต้นเนี่ย คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชตั้งแต่วันที่14มีนาคม ในขณะเดียวกันดาวพระพุธเขาเริ่มโคจรถอยหลังมาแล้วแต่จะถอยหลังข้ามราศีถอยกลับมาที่ราศีกุมในวันที่16มีนาคมและดาวพระเกตก็จะไปอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่28มีนาคมดังนั้นเนี่ยเกิดโยกย้ายจริงๆอยู่3ดาวแต่โคจรวิปริตก็คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์แต่ดาวพระศุกร์ไม่ย้ายเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นย่อมแปลว่าจะเกิดผลกับ12ลัคนาราศีอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรผมว่าเดือนนี้ดีกับคุณมากๆอีก1เดือนเลยก็ว่าได้นะครับสาเหตุเพราะว่าแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเรื่องเงินทองเนี่ย เดือนนี้เนี่ยหลังจากวันที่16เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยโอกาสทางการเงินการทองค่อนข้างมากกว่าเดิมดียิ่งกว่าเก่าอีกผมว่ามีโอกาสแนวโน้มการเดินทางไกลประสบความสำเร็จค่อนข้างจะมากเรื่องของเงินทองมันปรากฏชัดเจนว่าแบบนั้นเพราะดาวประจำตัวคุณคือดาวพระเสาร์ไปอยู่เรือนเงินทองปรากฏดาวพระพุธก็โคจร มาอยู่กับ ดาวพระเสาร์ของคุณพุธกับเสาร์รวมกันเป็นคู่สมพลเกิดที่เรือนเงินทองมีโอกาสระดมทุนก้อนใหญ่โปรเจกต์เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาผมว่าโอ้โหทำไปเล่นไปมีโอกาสได้โปรเจกต์โครงการใหญ่และเป็นโปรเจกต์โครงการใหญ่ในระยะยาวด้วยถือว่าเป็นประโยชน์ที่ตาที่ดี ดีมากนะครับเรื่องของงานดาวพระศุกร์โคจรเป็น3กับดวงชะตาเป็นมหาอุดโอ้โหแน่นอนละเป็นปฐมเกณฑ์อีกในหลักโหราศาสตร์นะครับเดี๋ยวคนฟังเอ๊ะน่าจะงงเอ๊ะอาจารย์ ในรายละเอียดพวกศัพท์เฉพาะเนี่ย จริงๆแล้วเรามีเปิดรายละเอียดเรื่องของการสอนดูดวงอยู่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปถ้าคุณสนใจก็สามารถเข้ามาสมัครเรียนเป็นวิดีโอกันได้นะครับ แต่ตัวดาวงานเนี่ยของคุณเนี่ยก็แน่นอนละ มีโอกาสเรื่องของงานเป็นไปกับทิศทางที่ดี แถมได้ปทุมเกณฑ์อีกผมว่าแหม โอกาสประสบความสำเร็จหน้าที่การงานโอกาสได้ชื่อเสียงโอกาสได้ connection ใหม่ๆสังคมระดับสูงหรือเรื่องของการศึกษาหรือเรื่องของการอบรมเวิร์กช็อปต่างๆไปเรียนช่วงสั้นได้สังคมใหม่มีคนรู้จักสังคมระดับบนเรียกว่าจากเดิมเรียนแบบธรรมดารอบนี้ได้วปอละนะไปอย่างนั้นเลยวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรอันนี้คนไฮโซเรียนเท่านั้นนะคนธรรมดาเรียนไม่ได้นะอาจจะกระโดดไปอย่างนั้นเลยก็ว่าได้เพราะมันได้ทั้งมหาอุดได้ทั้งปทุมเกณฑ์ทำเป็นเล่นไปนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องราวของความรักอันจุดนี้เนี่ยอาจจะต้องค่อยๆดูอีกสักนิดสักหน่อยหนึ่งจุดเรื่องราวของความรัก อาจจะมีปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆแต่สามารถพอปรับปรุงกันได้ อาจจะเป็นช่วงของพ่อแง่แม่งอนกันหน่อยคนนึงก็แข็งคนนึงก็งอนมันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่สำหรับบางคู่คนนึงก็อ่อนอีกคนนึงก็ยวบเลยนี่ก็ ต่างคนต่างยอมก็ พอดีกันต้องจัด balance หน่อยช่วงนี้มันจะเกิดการ ไม่เขาเรียกว่าไม่เสถียรภาพหรือว่ามันไม่ได้แบบ stable เสถียรมันจะเหมือนคลื่นนะที่มันขึ้นลงอย่างนี้ปุ๊บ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 อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันจะเกิดอย่างนี้หน่อยนึงสำหรับชาวลัคนามังกรเรื่องของความรักแต่ผมว่าในเดือนนี้คุณเดินทางแน่วัดวาอารามเข้าวัดเข้าวาทำบุญไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวของคุณไปต่างประเทศไปไหว้พระต่างประเทศมันมีแนวโน้มค่อนข้างจะสูงเพราะดาวพฤหัสดาวมฤตยู ดาวพระเกตุทำมุมตรีโกณถึงดวงชะตาลัคนาคุณผมว่ามีแนวโน้มหรือจัดทำบุญบ้านทำบุญกิจการทำบุญร้านค้าก็ได้หรือใครที่บอกว่าชาวลัคนาราศี มังกรอยากมีบุตรอยากมีหลานผมว่าช่วงเวลานี้ดีไหมเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีเดินโคจรไปข้างหน้าและดาวพฤหัสอยู่ในราศีเรื่องของลูกหลานของคุณโดยตรงคุณอาจจะทำในเรื่องของ การขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แต่ถ้าเป็นโบราณเขาจะให้ขอลูกถ้าจำเป็นอยากจะมีเนี่ยเขาบอกให้ขอลูกช่วงกลางคืน นะครับเพราะเหมือนเป็นเวลาที่เทวดาลงมาเหมือนพุทธกิจ5ประการของพระพุทธเจ้าก็ตอบปัญหาเทวดาช่วงเที่ยงคืน ในช่วงที่เปิดช่วงนั้น นะครับมันก็เป็นหลักอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นโบราณสมัยก่อนไม่เอาวันพระไม่เอาวันพุธเพราะหัวกุดท้ายเน่าแล้วก็วันพระไม่เอา ก็ขอก็คือหมายถึงว่าสวดมนต์ทุกวันแล้วก็ขอในวันอื่นๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ก็พอเสริมการสอดแทรกในคลิปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววิธีการแก้เนี่ยมันมีอีกเยอะแล้วแต่ดวงชะตาใคร ต้องแก้แบบไหนไม่เหมือนกันแต่อันนี้เป็นการพยากรณ์ในมุมกว้าง ดังนั้นก็เลยเหมือนกับให้เคล็ดลับแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศี มังกรไปเป็นเรื่องราวดีๆเอาไว้บอกต่อกันนะครับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรณ์อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ